ลุงได้ยินเสียงร้องไห้เป็นอะไรครับ
แม่สมน้ำหน้า
คุณแม่สมน้ำหน้าหนู ถ้าเป็นลุงลุงก็ร้องไห้เหมือนกัน แม่ลุงไม่เคยบอกลุงว่าเป็นสมน้ำหน้าเลยนะตั้งแต่ลุงเกิดมา ร้องไห้ต่อเลยลูกร้องไห้ต่อเลย ให้มันรู้สึก ร้องไห้ต่อเลย ให้ ลุงได้ยินเสียงร้องไห้เป็นอะไรครับ
คุณแม่
คุณแม่ทำอะไรหนู
แม่สมน้ำหน้า
คุณแม่สมน้ำหน้าหนู อาดเป็นแม่คนบันเนมาว่าสมน้ำหน้าลูกคุณแม่ได้พูดจริงไหม นี่แม่บอกว่าสมน้ำหน้ามันนิสัยบ่ดี ไปทำอะไรให้แม่สมน้ำหน้า แล้วหนูทำอะไร พูดเดี๋ยวนะพูดให้รู้เรื่องก่อน
คุณแม่ดุ
คุณแม่ดุหนู แล้วหนูทำอะไรให้คุณแม่ดุ
นี่อยู่อะไร
ไม่ได้หยังพิษอ้อไม่ได้หยัง หนูทำอะไร
คุณแม่ดุ
ไม่แล้วหนูทำอะไรผิด
คุณแม่ผิด
เอ้าคุณแม่ผิดอะไรแม่บอกว่าหนูผิดแม่ถึงดุ
แม่ดุ
หรือว่าหนูเป็น
แม่
หนูเป็นเด็ก ว้ายแม่ยังมาสมน้ำหน้าลูกบ้านเนี่ย ถ้าเป็นลุงลุงก็ร้องไห้เหมือนกัน แม่ลุงไม่เคยบอกลุงว่าเป็นสมน้ำหน้าเลยนะตั้งแต่ลุงเกิดมาทำไมอ้อมันกล้าพูดให้ลูกแบบนี้ เอามาสมน้ำหน้าหนูเหรอ ร้องไห้ต่อเลยลูกร้องไห้ต่อเลย ให้มันรู้สึก ร้องไห้ต่อเลย ให้แม่มันรู้สึกว่าสมน้ำหน้าลูกทำไม เออ เนี่ย ลุงบอก ลุงได้ยินเสียงร้องไห้เป็นอะไรครับ
คุณแม่
คุณแม่ทำอะไรหนู
แม่สมน้ำหน้า
คุณแม่สมน้ำหน้าหนู อาดเป็นแม่คนบันเนมาว่าสมน้ำหน้าลูกคุณแม่ได้พูดจริงไหม นี่แม่บอกว่าสมน้ำหน้ามันนิสัยบ่ดี ไปทำอะไรให้แม่สมน้ำหน้า แล้วหนูทำอะไร พูดเดี๋ยวนะพูดให้รู้เรื่องก่อน
คุณแม่ดุ
คุณแม่ดุหนู แล้วหนูทำอะไรให้คุณแม่ดุ
นี่อยู่อะไร
ไม่ได้หยังพิษอ้อไม่ได้หยัง หนูทำอะไร
คุณแม่ดุ
ไม่แล้วหนูทำอะไรผิด
คุณแม่ผิด
เอ้าคุณแม่ผิดอะไรแม่